ใช่ใช่
วันนั้นมึงไล่มันออกได้เว้ย
บอนนี่โล บอนนี่โล
มันครัวไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยสองสามทีไอ้สัตว์กูดาวน้อยต้นเกมอ่ะ ไปเลยละแค่อย่าไปโดนเกี่ยวคู่ก็พอ ฟาร์มเลยฟาร์มจบไอ้นี่นะเว้ยจบไอ้ เลน carry นะ แล้วก็ถล่มมันอะ
เอ๊ะทำไมพี่ฟาดอยู่ซูวะ
อะไร
มันยังไม่ได้ re-rank ไง
ไอ้เหี้ยขี้โกงนี่หว่า
มันยังไม่ได้ re-rank
แล้วถ้าผมไม่เรียนผมจะอยู่อะไรวะ มันจะติดอันดับปอเนี่ย
ติดมันไม่นับ
ไอ้ไบโอแข่งนะเคเรลแล้วก็ไอ้มูราดแข่ง
เดี๋ยวกูช่วยเคลียร์เอ้ยเดี๋ยวกูช่วยฟาร์มน้อง
เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
พี่พี่ตันมาไหนปะเออ
มันโดน damage กูไหมวะเมื่อกี้
เวโอรอ
ไบโอมาเล่นกลางนานะ
รอนะรอก่อนรอก่อน เวโอเราคลิปเล็กเวโอเราคลิปเล็กเวโอเราคลิปเล็ก
เหี้ยอะไรอ่ะ เดินสามเหรอ
มันจะเวทมันจะเวท
มาลากเอาเอ้ยลากไปแล้วแต่มันจะเอาต่อ
พี่พี่เคลียร์คีปก่อนได้ไหม
กู
กำลังไป ไม่ตีใช่ปะ
ไม่เอาแล้วไม่รู้วิชั่นอ่ะต้องพี่โป๊กพุ่มหน่อย ช่วยโป๊กพุ่มกับผมหน่อย
ตะกี้มึงต้องเคลียร์คลิปให้เหรอวะกูจะรอรัดอะตะกี้
เฮ้ยเอาปะ
ต่อได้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 
ได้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 
เอาได้นะได้นะ มีฟิกวะ
ตายตายตาย
เวฟเวฟเวฟน้องเวฟ
พอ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 เวฟก่อน
เฮ้ยถึงได้เอ้า
ไม่มันไม่นี่ไง
เลือดเด้ง
บล็อกช่วยอยู่บล็อกช่วยอยู่
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
มาดีกูตรวจนะมาดิ
ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้บอลนี้ขึ้นบนป่ะนะ
มูลาดตาย
มูหลาดฟิกไปแล้วมูหลาดฟิกไปแล้ว
แครี่มัน
โอ้โหพอดี 1,500
จบบน
เจ็บเจ็บ
เลยเหรอวะ
นะพี่มันจบ
จัดเลย
ไป
บนนะ
เออเออเออกูรีนะกูรีนะ
พอดีเหมือน 1,500เลยเหรอ
แครี่มันเจ็บแบบโคตรโคตร
พอดีเป็นโคตรเยอะเลย
พันดิ 1,500ก็ผมบอกแล้วมัน
1,600 เลย
น่าจะเก็บเลือดหลังป้อม
ป่าแบบโคตร
เดี๋ยว
เลือด
สำคัญตาเนี่ย
เราเคลียร์ไว้แล้วไปแคมป์ก่อนได้เลยเว้ย
บอลนี้โผล่กลาง
โอ้บนสองตัวไอ้ป่ามันโหดเมื่อกี้
ไปเลสสาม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 
มันเดินห้าก่อนนะมันเดินห้าก่อนนะ
แคมป์ก่อนก็ได้นะแคมป์ก่อนก็ได้นะแคมป์ก่อนก็ได้นะ
เออ มันรู้เราอยู่นี่ไง
เราเรียกรวม
เวเลสสาม
มันจะแทงเข้ามา
กูไปอยู่
บล็อกได้ปะบล็อกได้ปะ
กูไปอยู่นะ
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
มีอันตีอะ
เอาเราโฟกัสบนนี้ก่อนหน่อยปะเฮ้ยเวลายังไม่สี่นะเว้ยถ้าเกิดจะเล่นก็
เฮ้ย
กูมา
ไม่
เล่นได้นะ
กูมากูมา
เถอะ
มาสองแล้วมาสองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูพี่ฟ้าหน่อยดูพี่ฟ้าหน่อย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแครี่แครี่
ลีข้างหลังลีข้างหลังลีข้างหลัง
มีวงมั้ยมีวงมั้ยมีวงมั้ย
มูหลาดเจ็บมูหลาดเจ็บ
ลีข้างหลัง
ฮะ
ลีข้างหลัง
ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหโดนบอลนี่ดูดทำไมตัว
อ๋อทำไมวงมันนี่วะ
วงมันจางชิบหายเลยอะ
ให้มันไกล
กล้องเรากล้อง
วงไกล <laughs> วงไกล
มูหลาดจะตาย
ไม่ได้เห็นเลย
ตอนพี่มีเรียกอะพี่วงใกล้ๆได้นะ
มูหลาดมาด้วยไอ้สัตว์ไอ้ยไม่ใช่บอนนี่
พี่มาโป๊กมันหน่อย
ไปเลสแอลบน
โอ้ยกูตายว่ะน้อง
ไม่เป็นไร
รับให้พี่
เออเฮีย
เฮ้ยพี่
เชิง
อย่าระวังโดนเวทเดอร์
โอ้ยยีกู
เห็นลุยเราเจ็บอ่ะมันน่าจะไปบนต่อ
ตะกี้มึงบอกโป๊กทำไมมึงไม่เบิร์นไปบนวะข้างล่างมันไม่มีใครไม่ให้หรอ
ฮะ
ก็มันโผล่บนสองอ่ะไหนมึงบอกมึงจะโป๊กไม่ให้หรอ
ก็เอา ก็มันต้องโป๊กแบบไอ้นี่เลยดิพี่ หาข้อมูลไว้อะ
ไม่มึงแล้วมึงเดินไปล่างทำไมอ่ะทำไมไม่เดินไปบนถ้าจะโป๊กคู่อ่ะ
มันเจ็บหมดเลยโอ้โหเหี้ยไม่เห็นข้อมูลเลย
ไม่เป็นไรวะ
เอ้มูลาดหายนะเว้ย ข้างล่างกันไหวเปล่ากูมา
ห้าตัวห้าตัวห้าตัว
ไหว ไม่ไหวนะพี่ฟ้า
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
กูมาปิดอ่ะ โอเค เฮ้ยจะฆ่ามันเลย
กล้องไม่ออกไม่กล้อง
เออดูอยู่ดู minimap อยู่
ไม่ช่วยรับร่างทีที
ตรงกลางบอลนี่จะตาย
เฮ้ยจะตายหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวรับกลางเดี๋ยวรับกลางให้เดี๋ยวรับกลางให้เดี๋ยวรับกลางให้
กูแทงไปเมื่อกี้
เฮ้ยไวโอไม่รีอะ
เล่นและเล่นลองเล่นล่างได้ปะอ๋อไม่มี wave เลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดักดีกว่า
เดี๋ยวรอ
กลางไปเลย รับกลางไหวปะ มีเลขกี่วิอะพี่ยอด
เรียก25 วิ
กูว่ามันเวท
รอนะรอนะลองโดดใส่ลองโดดใส่ลองโดดใส่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ มันไม่เห็นตัวกูนะ
สามตัว
บอนนี่มาบอนนี่มาเรียก15 วิ
ไปเหี้ย
โหยเชี่ยกิ้งพอดี
เฮ้ยไอ้นี่
วันนี้จับแล้วนะ
ไอ้ ไอ้ทาชิไม่รู้ว่าอยู่
มีคลิปป่ะมีคลิปป่ะล่าง
กลับนะ
ล่างนะ
เหลือคลิปป่ะ
กลับนะ
มีอันตีเหรอ
กลางมีเว็บ
รับไหวปะนะ
รับได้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 
เออเดี๋ยวผมไปรับกลาง
ตามทำมาล่างครับ
เฮ้ยอ๋ออ่า
มีอันติมีอันติมีล้าง
แวนการ์ดแวนการ์ดแวนการ์ด
นี่กูเห็นแม่งเอียงมาแล้ว
เมดมุดเมดมุดพุ่มยาวเมดมุดพุ่มยาว
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นนะไหม
เอามาเอาไปเลี้ยงก่อนได้ปะโอ้
ต่อดิต่อมาดิต่อมาดิ
เฮ้ยมันกิ้งแล้ว
เฮ้ยป้อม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 
เออ
เอ้ยทาชิลงทาชิลงทาชิลง
มันจับก่อน
กลับก่อนได้อะ
กลับเออกลับเลยกลับเลยกลับเลย
มันจะรอเวทบัฟต่อ
มาดิ
เวฟบน
เรารับไหวอะ
รับได้รับได้รับได้มีล้างมีล้างรออยู่
มีปะไม่มีใช่
ไม่มีไม่มี
เจ็บนะไอ้เหี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเวเลส
มันได้เดินกลางก่อนนะ
ได้แล้ว
มันเอียงล่างนะ
ทิ้งดีกว่า
เออล่างล่างถอยเลยถอยล่างปล่อยเลยล่างปล่อยเลยมันเอียงมาหมดเลย
เออ
ล่างสี่เลยล่างสี่
เราไปเอาคืนบนแผ่นป่าวะ
ตะกี้เห็นทาชีลงมาด้วย
ดูกลาง
ไอ้บอนนี่อยู่เอาขวา
น่าจะเอามังกรแหละ
มาช่วยรับ
มันอยู่มังกรมันได้อยู่มังกรทาชิ ไวโอยิงกลาง ทาชีล่างตัวเดียวเนี่ย
ไม่มันไปบนนั้นนะ
มันจะคัดกล้องมันจะคัดกล้องคัดกล้อง
เออเออเออรู้แล้วจะโดนละ
กล้อง
ล่างตกนะฟีฟ่า
จะโดนละ
กล้อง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 เดี๋ยว
เช็ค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 ปุ่มบนเนี่ย
พี่เรียกได้กล้องพี่เรียกได้กล้อง
โอเคป่ะผมออกไปละ
มีคลิปเหลือมันนะ
มีเคลียร์ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้มันโซนกูออก
ไม่ได้ออกไปเรามาเคลียร์กลางเรามาเคลียร์กลาง
เคลียร์ได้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 
เดี๋ยวเพิ่งเสียเลือดนะไปเคลียร์กลางแล้วต้องมา
กูมาช่วยกลาง
ดูกู
เออ วันนี้น่าจะเอียงไปบนแล้ว
ใครโลเรียกเลยนะใครโลเรียกนะมีล้าง
เอาวนเอาวนเอา
บนน่าจะต้องปล่อยว่ะ
เดือนห้าได้นะเว้ยบทอ่ะกูมา
เฮ้ย กันได้
เราดูฮาชิดูฮาชิ
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปดิมันต้องเอาบอลนี้ก่อนอ่ะไอ้บอลนี้มันไอ้นี่แล้วมันกลับแล้ว
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
เอ้ยเอามานี่
โอ้โหเชี่ยฟิกข้ามคือ
มันฟิก
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก วงข้างหลังวงข้างหลังวงข้างหลังหลังสุดเลยหลังสุดเลย เดี๋ยวเคลียร์ช่วยเดี๋ยวเคลียร์ช่วย
กลาง
เออมันจะไปกลางต่อ
กลาง
ตอบไหม
ดูอยู่ดู
อันตี7 วิ
ให้พี่ฟ้าปล่อยปะ
กลางตกบนตก มีอันตีอยู่มีอันตีอยู่ เฮียยิงไม่ได้ว่ะ
ต้องรีบเคลียร์เว็บกลางเอาไป
เคลียร์
โอ้ย
ลงมุหลาดมุหลาดมุหลาดสับ
เคลียร์ได้
โอ้
ลาก่อนก็ได้
เคลียร์ไม่ทันละเว็บกลาง
เดี๋ยว
โอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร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 
มันจะตายใช่ปะเมื่อกี้ทำ
เอาเดี๋ยวพี่แยกไปเคลียร์แล้ว
เว็บล่างก่อน ผมต้องไปด้วยป่ะพี่ มีอีก wave ปะเนี่ย wave เสมอ
กลางน่าจะมีแต่เวเลสไนเวนอมว่ะ
เฮ้ย โอ้โหเพื่อนเราตายหมดเลยนี่หว่า
เอาวันนี้จับไว้
เออถ้ามันจับไปแล้วมันจับไปแล้ว โอ้โหไม่ไหวจริงว่ะเฮียต้องยอมทิ้งว่ะเฮียสองคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันฟิกแป้งอะบัดนี้
อย่าง
ไม่รู้เลยมันจะเป็นเจ็บหมดอ่ะเราหาเล่นไล่นะ
มาแบบ
แต่เงินมันนำมันเอ้ยตาย
เดินเดิน
เราต้องได้ object หนึ่งอย่างว่ามาคุมโซนกันหน่อยดิ
กลางกลางกลาง ล้าง7 วิ
มันน่าจะไปตี dark อ่ะ
ตอนนี้ปะล่ะ
ให้วันเดอร์นำให้วันเดอร์นำ
เฮ้ยมูหลาดไป
ไม่ได้เคลียร์แอลซ้าย
มุหลาดเช็คมุหลาดเช็คมุหลาด
พุ่มก่อนนะไอ้เหี้ย
นะพี่
มุหลาดเช็คมุหลาดเช็ค
เช็คพุ่มกันก่อน
ไม่ได้วะ
เช็คพุ่มกันดีๆก่อน มันน่าตีมันก่อนแล้วแหละมันอ่ะ
มูหลาทิ้งเงาหน้าคลองหน้าคลอง
เก็บตัว
กูทำเว็บล่างนะ
เนี่ยบอนนี่อยู่
วันนี้โดนวันนี้โดนตอดวันนี้โดนตอด
โอ้ยากว่ะเปิด object ยากมาก
บอนนี่ครึ่งหลอด บอนนี่มันครึ่งหลอดนะ เนี่ย มา
ดึงเว็บมาหน่อย
เราดึงเอาคลิปมา
เอลคืน
ไม่มีตังค์
เอาคลิปมา
ต้องดูฝั่ง
มังกรเพิ่งตายอ่ะเมื่อกี้อ่ะ กูแก้เว็บล่างได้อ่ะเดี๋ยวกูไปบนอ่ะ
โอ้
บนมีเรียกบนมีเรียกบนมีเรียก
อย่าปล่อยให้มันได้ดาร์กนี่อย่าปล่อยให้มันได้ดาร์ก
เฮ้ย
เราต้องเล่นห้าคน
เอ้
ไม่ป่ามัน
มึงดู
ยทา
โผล่นะ
เงินด้วยมึงดูเงินด้วยนะถ้าบัว
ชีโผล่ทาชีโผล่ล่าง
ไอ้ลองเกี่ยวได้นะเว้ยถ้ามันแรง
ดูเงิน
มีล้างมีล้างแล้วมีล้างมีล้าง
ดูเงินก่อนนะเว้ย
สวยกล้องสวย
เจ็บเจ็บครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ไอ้ ป่ามันอยู่บน
เอ้ยรับพี่ก้องหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
ดูเงินมันด้วยดูเงินมันด้วย แรง
เบอร์14
บนคลิปแน่มา
มีอันติ มันมีมูหลาดรอโป๊ะอะ
เคลียร์คลิปกันก่อนได้ไหม
เว็บล่างมี ทำได้
กลางเข้า
กล้อง7 วิ
ต้องมาการล่าง
มันน่าจะเล่น
เว็บกลางเว็บกลาง
มัน
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
มีล้างมีล้างมีล้างดูให้อยู่ดูให้อยู่
เออมันจะเข้านะไหม
เอาตัว
เออเสียล้างกันนะเสียล้างกันนะเสียล้างกันนะ
โดนทุกอย่างเลยเว้ย
เอาเวฟก่อนได้ปะ
เฮ้ยแพงหลังแพงหลังหลังแล้วหลังแล้ว
เคลียร์เวฟให้แล้วเคลียร์เวฟให้แล้ว
พี่ไม่มีใครเล่นได้เลยไม่มีใครเล่นได้เลยพี่พลาด
เคลียร์ได้ยังเคลียร์ได้ยังเคลียร์ได้ปะเคลียร์ได้ปะ
ไอเมดวิ่งแล้ว
ได้หลังแล้ว
11 40
เหลือเวฟล่างมา
เล่นไม่ได้เลยว่ะ
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์
ไปบนก็เข้าอีก สัตว์เอ้ยมันช่วยกันเคลียร์บนหน่อยได้ไหม สองตัว
มันจะจบแล้ว
มันจะจบไหม
โอ้ยเชี่ย อุดรพลาดเลยต้นเกม โดนโนบอลเหมือนเดิม